สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ที่เรื่องของสถิตินะคะนะบทที่สี่ การแจกแจงความน่าจะเป็นแบบไม่ต่อเนื่องนะคะ ซึ่งเราก็จะพูดถึงการแจกแจงที่สำคัญนะคะ ก็จะมีบทนำการแจกแจงยูนิฟอร์ม การแจกแจงเบอร์นูลีและทวินาม การแจกแจงเรขาคณิต การแจกแจงไฮเพอร์จอเมทริก การแจกแจงปัวซอง แล้วก็แบบฝึกหัดนะคะ นะ เรามาดูบทนำก่อนนะคะนะจากที่ผ่านมานะคะ เราได้พูดถึงความน่าจะเป็นตัวแปรสุ่มค่าคาดคะเน แล้วก็ค่าความแปรปรวนนะในบทนี้เราจะพูดถึงการแจกแจงความน่าจะเป็นนะคะ ซึ่งการแจกแจงความน่าจะเป็นนี้ก็มีสองลักษณะคือการแจกแจงความน่าจะเป็นแบบไม่ต่อเนื่องนะคะ หรือว่า discrete probability distribution นะกับแบบที่สองก็จะเป็นการแจกแจงความน่าจะเป็นแบบต่อเนื่องนะคะ หรือเราเรียกว่าเป็น continuous probability distribution นะทีนี้ การแจกแจงความน่าจะเป็นแบบไม่ต่อเนื่องกับต่อเนื่องเนี่ยนะคะ ต่างกันยังไงนะก็คือถ้าสมมติว่าเป็นการแจกแจงความน่าจะเป็นแบบไม่ต่อเนื่องก็คือจะดูตัวแปรสุ่มที่ไม่ต่อเนื่องนะแต่ถ้าเป็นการแจกแจงความน่าจะเป็นแบบต่อเนื่องก็คือจะดูตัวแปรสุ่มที่ต่อเนื่องนะคะนะก็ต่างกันที่ตัวแปรสุ่มว่าไม่ต่อเนื่องหรือว่าต่อเนื่องนะคะ นะ เรามาดู ในบทนี้นะคะก็คือการแจกแจงความน่าจะเป็นแบบไม่ต่อเนื่องนะคะถ้าเป็นแบบต่อเนื่องเราจะดูในบทที่ห้านะ ในที่นี้เราก็บอกดูตัวอย่างนะคะว่าถ้าสมมุติว่าครูมีการแจกแจงความน่าจะเป็น นะ x เนี่ยมีค่าเป็น สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นะ แล้วก็มีค่าความน่าจะเป็น นะคะนะรวมกันตรงนี้ก็ต้องได้หนึ่งใช่ไหมคะ นะทีนี้พอเรามาเขียนกราฟนะคะนี่ก็เป็นลักษณะของการแจกแจงความน่าจะเป็นแบบไม่ต่อเนื่องนะคะ นะแกนนอนก็จะเป็นค่าของ x นะแนวตั้งก็จะเป็นค่าความน่าจะเป็นนะเพราะเราจะเห็นว่า x ตัวนี้เป็นตัวแปรสุ่มที่ไม่ต่อเนื่องนะคะนะซึ่งก็มีค่าเป็น สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เพราะ แนวตั้งเนี่ยนะคะเราก็จะพูดถึง prop นะตัวนี้ก็คือการแจกแจงความน่าจะเป็น นะ ทีนี้ เราก็จะพูดถึงการแจกแจงความน่าจะเป็นที่สำคัญนะคะนะเรามาดูแบบแรกนะคะ เรื่องของการแจกแจงยูนิฟอร์มนะซึ่งความสำคัญของการแจกแจงยูนิฟอร์มเนี่ยนะคะ ก็คือค่าแต่ละค่าของตัวแปรสุ่มนะมีค่าความน่าจะเป็นที่จะเกิดเท่าๆกัน ตรงนี้คือมีค่าความน่าจะเป็นที่จะเกิดเท่าๆกันนะเราจะเรียกลักษณะนี้ว่าการแจกแจงยูนิฟอร์มนะคะนะเราลองมาดูนิยามนะเราบอกว่าถ้าเราให้ x เป็นตัวแปรสุ่มที่มีพิสัยเป็น x หนึ่ง x สอง ไปเรื่อยๆจนถึง xk ก็คือ x เนี่ยมี k ตัวนะ x ตัวนี้เนี่ยคะมี k ตัวนะแล้วก็มีฟังก์ชันความน่าจะเป็นเป็น fx เท่ากับเศษหนึ่งส่วน k นะ fxi เนี่ยนะคะ โดยที่ i ตั้งแต่หนึ่งถึง k ไม่ว่า i จะเป็นอะไรเนี่ยนะคะ ฟังก์ชันความน่าจะเป็นก็จะเป็นเศษหนึ่งส่วน k นะเราจะบอกว่า x ตัวนี้เนี่ยมีการแจกแจงยูนิฟอร์มแบบไม่ต่อเนื่องนะเพราะว่าตัวแปรสุ่มเนี่ยเขาไม่ต่อเนื่องนะคะ ที่มีพารามิเตอร์นะพารามิเตอร์ก็คือตัวแปรสุ่มที่เราใช้นะคะ x หนึ่งถึง xk เราจะใช้สัญลักษณ์แทนว่านะ x เนี่ยเป็นยูนิฟอร์มคือตัว u แล้วก็ในวงเล็บตามด้วยพารามิเตอร์นะคะ ใช้สัญลักษณ์ tilde ตัวนี้นะเราเรียกการแจกแจงยูนิฟอร์มแบบไม่ต่อเนื่องนี้ว่าการแจกแจงยูนิฟอร์มนะซึ่งก็ขึ้นอยู่กับบริบทว่าจะต่อเนื่องหรือว่าไม่ต่อเนื่องนะคะนะแล้วก็ใช้สัญลักษณ์ตัวนี้นะ x นะมีการแจกแจงยูนิฟอร์ม u ใหญ่วงเล็บหนึ่ง สอง ไปเรื่อยๆถึง k นะหรือเราจะใช้ว่า x tilde นะคะมีการแจกแจง u วงเล็บ k ก็ได้นะโอเคไหมทีนี้เราลองมาดูตัวอย่างนะครูบอกว่าในการทอดลูกเต๋าเที่ยงตรงหนึ่งลูกหนึ่งครั้งให้ x เป็นแต้มที่ได้ เพราะฉะนั้นแต้มที่ได้เนี่ยก็จะเป็นอะไรบ้างคะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ก็คือให้ผลเป็นหกแบบนะแต่ว่าแต่ละแบบเนี่ยก็จะมีความน่าจะเป็นที่เท่ากันก็คือเศษหนึ่งส่วนหก นะ ค่าที่เป็นไปได้ นะคะของ x ก็คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะเพราะ x เนี่ยมีการแจกแจงยูนิฟอร์มคือ x u วงเล็บหกก็คือมีได้หกค่า นะฟังก์ชันความน่าจะเป็นก็จะเป็นเศษหนึ่งส่วนหก โอเคไหมคะเพราะพอเราเขียนเป็นฟังก์ชันความน่าจะเป็นเนี่ยนะคะตัวแรกจะเป็นตัวแปรสุ่ม นะตัวที่สองก็คือค่าที่เป็นไปได้ทั้งหมด นะซึ่งก็มีหกค่านะคะหนึ่งถึงหก นะถ้าเรามาดูลักษณะกราฟนะคะครูก็บอกว่าถ้าตัวนี้เป็นตัวแปรสุ่ม x หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก และตัวนี้หนึ่ง ใช่ไหมสมมติตัวนี้เป็นหนึ่งส่วนหก เพราะเราก็บอกว่ากราฟความน่าจะเป็นก็อะไรคะหนึ่งก็หนึ่งส่วนหก สองก็หนึ่งส่วนหก สาม สี่ ห้า หก ก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ ทีนี้เรามาดูทฤษฎีบทที่ สี่จุดสองจุดสอง นะคะนะก็คือถ้าสมมติว่าเรามี x เนี่ยเป็นการแจกแจงยูนิฟอร์มนะ จะได้ว่า x ตัวแปรสุ่ม x ตัวนี้เนี่ยนะคะจะมีค่าคาดคะเนเป็นมิวแล้วก็ความแปรปรวนเป็นซิกมาสแควร์ นะ ซึ่งมิวเนี่ยจะมีค่าเป็นเศษหนึ่งส่วน k sum xi i ตั้งแต่หนึ่งถึง k นะก็คือค่าเฉลี่ยธรรมดานะคะนะแล้วก็ความแปรปรวนก็คือเศษหนึ่งส่วน k sum ของ xi ลบมิวทั้งหมดยกกำลังสอง นะหรือเศษหนึ่งส่วน k sum ของ xi กำลังสองลบด้วยมิวกำลังสอง โอเคไหมคะนะหรือเราจะคำนวณง่ายๆนะคะก็มีคนพิสูจน์มาให้แล้วว่าเราสามารถที่จะคำนวณค่าคาดคะเนได้จากมิวเท่ากับ k บวกหนึ่งส่วนสองนะแล้วก็ซิกมาสแควร์ก็คือ k กำลังสองลบหนึ่งหารด้วยสิบสองโอเคไหมคะนะเราเอาตัวนี้ไปใช้ได้เลยนะเราลองมาดูตัวอย่างนะคะ นะในการทอดลูกเต๋านะคะเที่ยงตรงหนึ่งลูกหนึ่งครั้งนะ ให้ x เป็นแต้มที่ได้ ให้หาค่าเฉลี่ยเลขคณิตกับความแปรปรวน นะ เราก็มาดูว่าลูกเต๋าเที่ยงตรงหนึ่งลูกหนึ่งครั้งเนี่ยนะคะหน้าที่เป็นไปได้ทั้งหมดเนี่ยนะคะก็คือ xi ตัวนี้มีค่าตั้งแต่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เพราะตัวนี้เนี่ย x เนี่ยนะคะก็มีนะมีการแจกแจงยูนิฟอร์มแล้วก็วงเล็บหก โอเคไหมคะนะค่าเฉลี่ยเลขคณิตนะเราก็คำนวณโดยวิธีปกติเลยก็คือหาผลรวม แล้วก็มาหารด้วย k ก็คือ หก เพราะตัวนี้ถ้าเราคำนวณแล้วเราจะได้ สามจุดห้า นะกับอีกกรณีหนึ่งก็คือเรามาใช้สูตรคำนวณลัดนะมิวเท่ากับ k บวกหนึ่งส่วนสอง ซึ่งอันนี้เนี่ยก็ใช้ได้กับยูนิฟอร์มเท่านั้นนะคะนะเราก็บอกว่ามิวเนี่ยเป็นหกบวกหนึ่งส่วนสองออกมาก็ได้เป็น สามจุดห้า เหมือนกัน นะคะนี่คือค่าเฉลี่ยเลขคณิตมิว นะ ถ้าเรามาดูความแปรปรวนนะคะ นะครูก็บอกว่าเป็นเศษหนึ่งส่วน k sum xi ลบมิวทั้งหมดยกกำลังสองเราก็ค่อยๆคำนวณไปทีละตัวเนี่ยนะคะออกมาได้เป็น สามสิบห้าส่วนสิบสองนะกับอีกกรณีหนึ่งเราก็ใช้สูตรลัดว่าเป็น k กำลังสองลบหนึ่งหารด้วยสิบสองนะคะ ก็คำนวณออกมาแล้วก็จะได้ค่าประมาณเดียวกันก็คือ สามสิบห้าส่วนสิบสอง นะซึ่งก็จะได้ประมาณเป็น สองจุดเก้าหนึ่งเจ็ด นะอันนี้เราก็จบเรื่องของการแจกแจงยูนิฟอร์มนะคะ นะเดี๋ยวเรื่องต่อไป นะเรามาดูการแจกแจงเบอร์นูลีและการแจกแจงทวินามนะคะ สวัสดีค่ะเรามาดูการแจกแจงเบอร์นูลีและการแจกแจงทวินามนะคะนะ ซึ่งสองการแจกแจงนี้เนี่ยนะคะจะมีลักษณะเดียวกันก็คือการทดลองหนึ่งครั้งให้ผลสองแบบ นะสองแบบนี้เนี่ยก็จะแบ่งออกเป็นความสำเร็จกับความไม่สำเร็จ นะเราจะใช้แทนว่า success กับ failure โอเคไหมคะนะ ความสำเร็จเนี่ยนะคะมีความน่าจะเป็นที่จะเกิดขึ้นเนี่ยคือ P นะเราก็ใช้ว่า prop ของ success เนี่ยเป็น P ความไม่สำเร็จเราจะให้เป็น Q อันเนี้ยใช้ไปตลอดเรื่องเลยนะคะนะว่าถ้า P ก็จะเป็นโอกาสที่จะเกิดความสำเร็จ Q ก็จะเป็นโอกาสที่จะไม่สำเร็จนะคะนะโดยที่ความสำคัญคือ P บวก Q ต้องเท่ากันหนึ่ง นะทั้งเบอร์นูลีและทวินามเนี่ยนะคะก็ใช้หลักการเดียวกันคืออันนี้นะ ทีนี้เรามาดูว่า ตัวอย่าง นะเช่นถ้าสมมุติว่าเรามี การโยนเหรียญเที่ยงตรงหนึ่งเหรียญนะคะต้องบอกว่าเที่ยงตรงด้วยนะ เพราะว่าเที่ยงตรงเนี้ยทำให้เรารู้ว่าโอกาสที่จะได้หัว ก็คือเศษหนึ่งส่วนสอง ครึ่งหนึ่ง โอกาสที่จะได้ก้อยนะก็เป็นเศษหนึ่งส่วนสองครึ่งหนึ่ง โอเคไหมคะนะเพราะในที่นี้เนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับว่าเราดูว่าความสำเร็จคืออะไร ถ้าเรามามองว่า success เนี่ยนะคะคือได้หัว หรือว่า H เพราะฉะนั้นในกรณีนี้ P ของเราเนี่ยจะมีค่าเป็น ศูนย์จุดห้า แล้วก็ Q ก็จะมีค่าเป็น ศูนย์จุดห้า success ได้หัว โอเคไหมคะ ซึ่งมันเท่ากันมันอาจจะไม่เห็นเท่าไหร่นะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ แต่ให้รู้ว่าการที่เราจะบอกว่าเขาเป็น P หรือ Q เนี่ย เราจะต้องบอกก่อนว่า success เนี่ยคืออะไร นะ แล้วก็ความน่าจะเป็นของ success เนี่ยก็คือ P โอเคไหมคะ นะ เรามาดูกรณีที่สอง นะ ตัวอย่างที่สองก็คือถ้าเรามีลูกเต๋าเที่ยงตรงหนึ่งลูก นะ ลูกเต๋าเนี่ยนะคะ ผลที่ได้ก็จะมีแต้มคู่กับแต้มคี่ ก็คือมีสองอย่าง ถูกไหมคะ โอกาสที่จะได้แต้มคู่เป็น ศูนย์จุดห้า โอกาสหรือความน่าจะเป็นที่จะได้แต้มคี่ก็เป็น ศูนย์จุดห้า เพราะเราก็ต้องมาดูว่า success ของเราคืออะไร ถ้าสมมุติว่า success ของเราเนี่ยเป็นได้ แต้มคู่ เพราะฉะนั้นเราก็จะบอกว่า P ของเราเนี่ยก็เป็น ศูนย์จุดห้า Q ของเราก็เป็น ศูนย์จุดห้า โอเคไหมนะ ถ้า success คือแต้มคู่เราต้องรู้ก่อน นะคะ เราต้องรู้ก่อนว่า success ของเราคือแต้มคู่ เพราะเราก็หยิบตัวนี้มาใช้แต้มคู่ โอเคไหม นะ ตัวอย่างที่สาม นะคะ ตัวอย่างที่สามบอกว่าถ้าในกล่อง มีลูกบอลสีขาว สี่ ลูก สีดำหก อ่ะ เรามาดูตัวนี้นะคะ แมวถือกล่องอยู่นี่ สีขาว สี่ สีดำหก ถ้าหยิบลูกบอลหนึ่งลูก ก็จะได้สีขาวแล้วก็สีดำนะ ความน่าจะเป็นที่จะได้สีขาวคือ ศูนย์จุดสี่ ความน่าจะเป็นที่จะได้สีดำคือ ศูนย์จุดหก สองตัวนี้บวกกันต้องได้หนึ่ง นะ ทีนี้เราบอกว่าเรามี success กับ failure ใช่ไหมคะ ครูก็บอกว่าถ้า success เนี่ยนะคะ คือหยิบได้สีขาว ตัวนี้ทำให้เรารู้ว่าความน่าจะเป็นของ success ก็เป็น ศูนย์จุดสี่ ความน่าจะเป็นของ failure ก็คือ ศูนย์จุดหก ซึ่ง P บวก Q เท่ากันหนึ่ง โอเคไหม นี่คือ success สีขาวนะ แต่ถ้าสมมุติว่าเราบอกว่า success คือได้สีดำ มันเหมือนกับว่าเราต้องการสีดำอะนะ ถ้าเป็นลักษณะนี้ P ความน่าจะเป็น success ก็จะเป็น ศูนย์จุดหก Q ความน่าจะเป็นของ failure ก็จะกลายเป็น ศูนย์จุดสี่ แต่ยังไงก็ตามเนี่ยนะคะ P บวก Q ก็ต้องเท่ากับ หนึ่ง เหมือนกัน โอเคไหม แต่สิ่งที่ต่างกันก็คืออะไรคะ เราต้องมาดูว่าณขณะนี้เนี่ยนะคะ เราสนใจอะไร เราสนใจการได้สีขาว หรือเราสนใจการได้สีดำถึงจะเป็น success นะคะ P กับ Q ก็จะต่างกัน โอเคนะคะ นะ ทีนี้เรามาดูการแจกแจงเบอร์นูลีนะในเรื่องนี้เนี่ยนะคะเราจะดูเบอร์นูลีกับทวินามไปด้วยกันนะแต่เราดูเบอร์นูลีก่อนนะคะ เบอร์นูลีนี้นะเราบอกว่าให้ x เป็นตัวแปรสุ่มแทนจำนวนครั้งที่เกิดความสำเร็จ นะแล้วที่สำคัญคือเราทำการทดลองหนึ่งครั้งเท่านั้น นะถ้า success หมายความว่า x ซึ่งเป็นตัวแปรสุ่มของเราเนี่ยนะคะมีค่าเท่ากับหนึ่ง แต่ถ้าไม่สำเร็จแสดงว่า x เท่ากับศูนย์ เพราะตัวแปรสุ่มของเราที่เราจะบอกว่า success กับ failure เนี่ยนะคะก็มีค่าเป็น ศูนย์ กับ หนึ่ง เท่านั้นนะคะศูนย์คือ fail หนึ่งคือ success โอเคไหมคะนะเพราะเราก็เชื่อมโยงไปถึง P กับ Q ของเราได้ว่าถ้า x เท่ากับศูนย์ความน่าจะเป็นที่ x เท่ากับศูนย์ ก็คือความน่าจะเป็นที่จะเกิดความไม่สำเร็จเนี่ยนะคะ failure ก็เป็น Q ถ้า x เท่ากับหนึ่ง ความน่าจะเป็นที่จะเกิดความสำเร็จเนี่ยนะคะก็คือ P โอเคไหมนะเราก็จะบอกว่าตัวนี้คือ success ตัวนี้คือ fail ใช่ไหมซึ่งเขาคืออะไร คือความน่าจะเป็นของ success แล้วก็ความน่าจะเป็นของ failure นะทีนี้ตัวละครที่สำคัญของการแจกแจงเบอร์นูลีเนี่ยนะคะก็คือพารามิเตอร์ถามว่าที่เราพูดมาตั้งแต่ต้นเนี่ยนะคะก็มีอะไรมี p กับ q สองตัวใช่ไหม x เนี่ยเป็นตัวแปรสุ่มศูนย์กับหนึ่งก็ไม่เป็นไรนะแต่ในที่นี้มี p กับ q สองตัวซึ่ง p กับ q ก็มีเงื่อนไขว่าอะไรคะเราบอกว่า p บวก q ต้องเท่ากันหนึ่ง เพราะเรารู้ p เราก็จะหา q ได้เพราะพารามิเตอร์ที่เราสนใจเนี่ยนะคะเราก็เลยบอกว่าเราสนใจพารามิเตอร์ p ตัวเดียว เพราะพอเราจะบอกว่าเขาเป็นเบอร์นูลีนะคะก็ใช้ ber แล้วก็วงเล็บ p p ตัวนี้ก็แทนความน่าจะเป็นของ success prop ของ success โอเคไหม นะแล้วก็ฟังก์ชันความน่าจะเป็นของตัวแปรสุ่ม x นะซึ่งในที่นี้เนี่ย x ของเราเนี่ยรู้แล้วว่าเป็นเบอร์นูลีของ p มีพารามิเตอร์ p โอเคไหมคะนะฟังก์ชันความน่าจะเป็นคืออะไร ฟังก์ชันความน่าจะเป็น นะเมื่อเกิดเหตุการณ์ x ซึ่ง x ตัวนี้มีค่าเป็นศูนย์กับหนึ่งเท่านั้นใช่ไหม นะก็คือความน่าจะเป็นที่ x เท่ากับ x ก็จะมีค่าเป็น p กำลัง x q ยกกำลังหนึ่งลบ x เมื่อ x เท่ากับศูนย์ หนึ่ง เท่านั้นนะแต่ในที่นี้เรารู้ว่าเรามีเบอร์นูลีของ p ใช่ไหมเพราะ p ตัวนี้เป็นตัวที่เรารู้ค่า เราก็จะต้องบอกว่าอะไรคะ q เนี่ยเท่ากับหนึ่งลบ p โอเคไหมเราก็รู้ไปในตัวว่าถ้าเราหาค่า p ได้ หรือถ้าเรารู้ค่า p เราจะหาค่า q ได้เหมือนกัน เพราะ q เท่ากับหนึ่งลบ p โอเคไหมนะถัดมาเราก็มาดูว่าถ้าสมมุติว่า x เนี่ยนะคะเป็นตัวแปรสุ่มเบอร์นูลีที่มีความน่าจะเป็นของ success คือ p นะพอเราเห็นแบบนี้เนี่ยเราจะบอกได้เลยว่า x ตัวนี้เนี่ยนะคะเป็นตัวแปรสุ่มแบบเบอร์นูลีนะโดยที่มี prob ของ success เท่ากับ p โอเคไหมคะพารามิเตอร์ p เอามาใช้ที่นี่นะพอเรารู้ว่า x เป็นเบอร์นูลีแล้วเนี่ยนะคะค่าคาดคะเนมิวก็จะมีค่าเท่ากับ p ค่าความแปรปรวนซิกมาสแควร์ก็จะเป็น p คูณ q อันนี้เราก็จำไว้เลยนะคะนะซึ่งก็มีคนแสดงมาให้ดูว่ามิวคือค่าคาดคะเนผลค่าคาดคะเนก็คือ sum ของ x คูณ fx ผลสรุปออกมาแล้วก็คือได้ p โอเคไหมหรือว่า sigma square เนี่ยคือ x ลบมิวทั้งหมดยกกำลังสองคูณ fx แล้วก็ sum over x นะคำนวณออกมาแล้วไว้ไปดูเองนะคะ ก็ได้เป็น p คูณ q นะเพราะเราก็เลยบอกได้ว่าอันเนี้ยนะคะถ้าเขาเป็นเบอร์นูลีค่าเฉลี่ยเลขคณิตจะมีค่าเท่ากับ p หรือค่าคาดคะเนเนี่ยนะคะจะมีค่าเท่ากับ p แล้วก็ความแปรปรวนก็จะมีค่าเท่ากับ p คูณ q นะเรามาดูตัวอย่างที่ สี่จุดสามจุดหนึ่ง นะเราบอกว่าในกล่องมีลูกบอลสีขาวสี่สีดำหกนะหยิบลูกบอลหนึ่งลูกมีผลได้สีขาว แล้วก็สีดำได้สองอย่างนะให้หาค่าเฉลี่ยเลขคณิต แล้วก็ความแปรปรวนของตัวแปรสุ่ม x นะเพราะเราก็มองดูแล้วว่าตัวแปรสุ่ม x ของเราเนี่ยนะคะเป็นตัวแปรสุ่มแบบไหนนะเราถึงจะมาบอกได้ว่าค่าเฉลี่ยกับความแปรปรวนคืออะไรนะแต่สิ่งที่โจทย์กำหนดคือ x เป็นตัวแปรสุ่มแทนจำนวนลูกบอลสีขาว ใช่ไหม นะ เราก็มากำหนดก่อนนะคะว่า x เป็นตัวแปรสุ่มแทนอะไร ซึ่ง เราก็ให้ว่า x เป็นตัวแปรสุ่มแทน จำนวนลูกบอลสีขาว นะซึ่งเวลาหยิบมาแล้วเนี่ยนะคะเขาก็มีโอกาสที่จะได้สีขาวหรือสีดำถูกไหม เพราะถ้าตัวเนี้ย x เป็นตัวแปรสุ่มแทนจำนวนลูกบอลสีขาว ถ้า x เป็นศูนย์แสดงว่าหยิบได้ดำ ถ้า x เป็นหนึ่งแสดงว่าเราหยิบได้สีขาว ถูกไหม เพราะการที่เราสนใจว่า x เป็นตัวแปรสุ่มแทนลูกบอลสีขาว สีขาวตัวนี้เนี่ยคือ success โอเคไหมคะนะแล้วก็เรามาดูว่าความน่าจะเป็นที่จะได้ลูกบอลสีขาว ก็คือความน่าจะเป็นที่ x เท่ากับหนึ่ง สีขาวมีอยู่สี่ลูก สีดำมีอยู่หกลูก เพราะความน่าจะเป็นที่จะได้สีขาวก็คือสี่ส่วนสิบ ความน่าจะเป็นที่จะได้สีดำก็คือความน่าจะเป็นที่ x เท่ากับหนึ่งก็จะเป็นหกส่วนสิบ นะในการทดลองหนึ่งครั้ง x ก็จะเป็นสองแบบคือศูนย์กับหนึ่ง แล้วก็สุดท้ายเนี่ยความน่าจะเป็นที่ x เท่ากับหนึ่งกับความน่าจะเป็นที่ x เท่ากับศูนย์รวมกันได้หนึ่ง นะซึ่งเขาก็จะเป็นลักษณะของเบอร์นูลี เพราะเราก็เลยบอกว่า x เนี่ยมีการแจกแจงแบบเบอร์นูลี ฟังก์ชันความน่าจะเป็นของเบอร์นูลีเนี่ยนะคะ ก็คือ fx เท่ากับ อ่ะเบอร์นูลีนะ fx เท่ากับ p ยกกำลัง x คูณด้วย q ยกกำลังหนึ่งลบ x เมื่อ x เท่ากับศูนย์แล้วก็หนึ่ง นี่คือเบอร์นูลีใช่ไหมแล้วเราก็บอกว่า p เนี่ยเป็นความน่าจะเป็นของ success ซึ่ง success เนี่ยนะคะคือการได้ลูกบอลสีขาวนี่คือ success เพราะตรงนี้ทำให้เรารู้ว่า p เล็กของเราความน่าจะเป็นของ success เนี่ยคือสี่ส่วนสิบ นะหรือ หรือคือ ศูนย์จุดสี่ เพราะฉะนั้นเราก็เลยบอกว่าตัวนี้เป็น ศูนย์จุดสี่ กำลัง x คูณกับ ศูนย์จุดหก กำลังหนึ่งลบ x เมื่อ x เท่ากับศูนย์กับหนึ่ง โอเคไหม เราควรจะต้องทำให้ได้ มาก่อนว่า x มีการแจกแจงแบบไหน แล้วก็ฟังก์ชันความน่าจะเป็นคืออะไร นะตัวเนี้ยสำคัญ นะ x ต้องมีการแจกแจงแบบไหน แล้วก็ฟังก์ชันความน่าจะเป็นคืออะไร เราถึงจะทำงานต่อได้ เราถึงจะบอกได้ว่าค่าเฉลี่ยเลขคณิตและความแปรปรวนเนี้ยคืออะไร นะเพราะพอเรารู้ว่าเป็นเบอร์นูลีแล้ว เราก็จะบอกได้ว่าค่าเฉลี่ยเลขคณิตเนี่ยก็คือ p ใช่ไหมเมื่อกี้นี้เราพูดกันไปแล้วว่าเขาคือ p นะซึ่งก็คือ ศูนย์จุดสี่ แต่อันนี้ก็คำนวณให้ดูก็ไม่เป็นไร นะคำนวณก็คืออะไรคะ x คูณ fx บวกด้วย x คูณ fx เห็นไหมนะหรือตัวนี้ก็คือ p โอเคไหมแล้วก็ sigma square ก็คือ p คูณ q ก็ได้เป็น ศูนย์จุดสองสี่ เพราะตัวเนี้ยเราก็บอกได้ละ นะเราก็บอกได้ละ โอเคไหม นะผ่านไปนะคะ